นะคะ รู้สึกวันนี้หน้ามาเยอะ เขาจะแนวอินดี้อินดี้นิดนึงนะคะ
ไม่เน้นขาย
วันนี้นักแสดงนำมาด้วยนะคะ
ไหนอะมุดใต้โต๊ะ
พี่นิวครับเป็นไงบ้างครับพี่นิว
ไม่ไหวครับ ดูบรรยากาศในห้องดิ
ฉากสำคัญสำคัญมันก็หายหมด
ไปนะครับ
พวกเราหายไปเลย ไม่แต่นิวคนเดียว
โอ้ฉากตอนนั้นดูเด็ดด้วย ไม่น่าเลย ถูกใจ
ใช่ครับใช่ครับเป็นไงบ้างครับ
ก็ ไม่รู้ได้ยังไง
พี่นิวพี่นิวทำอะไรเนี่ย
ไม่ไหวจริงๆครับ